ยังไม่ถึง
ที่ก็ไหลคนเราเป็นสาวไม่เอา น้ำตาที่ไหลให้เขาดี ไปข้างหน้า สวย สวยอาจจะมี ที่ไม่มีความหมาย อยู่กับใจของฟรีของใจซึ้งที่เป็นหนึ่งดีขอให้โชคดีโชคดีหัวใจที่ไม่ว่า
โทษค่ะ
หายใจแรงๆลึกๆนะคะหมอสั่งค่ะ อันนี้รุ่นดึกหายใจลึกๆหายใจลึกๆปอด
สวัสดีห้ามเยอะนะจ๊ะ
สามสิบเจ็ดเลย
อาสุขสันต์วันสงกรานต์
สวัสดีห้ามเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเจาะเลือดนะ
ทางบ้านปากกลาง
เอายาวไปสามสิบยักษ์แจ๋ว
ถ่ายอีกแล้วถ่ายอีกแล้ว
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจริญนะครับ
อีกเลย
คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เขาทราบอายุคนตามที่มานะขายเป็นสิบเดือน น้องอายุสามสิบนะ
สาม
อันนี้เขามีอะไรกัน
สามสิบ
จังเลย
ยังสวย
ยังเองยัง
ยังหนึ่งตึงตาน้องเอ๋ยยัง
เขาดัง
ยัง ป่วย
ยิ้มกับการด้วย
นี่ นั่นแหละ
ตาป่วยยังมองตาแล้ว
ชายชายแดนเซอร์เนี่ยแดนเซอร์ชายแดนเซอร์ชาย
โอ้ใคร จะเชื่อ
แดนเซอร์ชาย
อายุมากแล้ว สามสิบยังแก้ว แน่เจ้าจะจบหน้าดี โอ้แม่พาวเรือตันน้องเอ๋ยมาบังเมื่อตอนสามสิบ
โดนภาพหลังอ่อน
โอ้ยแค่สองสิบ สามสิบดูสิยังสวย
ดูลุงข่าวโน่นเออจะลุงนู่น นี่เลยตรงนี้แหละ เกะกะดีอ้วนจะลุงนู่น เออ
มาแล้วมาแล้วค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆจะต้องก่อน โอ้ยจะเรือบางแก่ อายุมากแล้ว
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
สามสิบยังแก้ว แก้วและจบหน้าดี โอ้แม่พาวเรือตันน้องเอ๋ยมา เมื่อตอนสามสิบ
แล้วก็
โอ้ยแค่สองสิบ
ตาเลยตาเจ็บ
สามสิบ ยังสวย
พี่หายใจลึกๆนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวนะต้องให้คนอื่นต่อ
นกหวีดแล้วอ่ะนกหวีดเราต้องเคารพ ถ้ามีนกหวีดเราต้องเคารพ
เดี๋ยวเอาเมเล่ ออฟโฟเอสก่อน
หน่อยไง
เอาลืมพูดสิลืม เมเล่ออฟโฟเอสดีกว่า ลืมพูดสิจะร้อง
เฮ้ย
เรียนมาหนึ่งคน
เอา
หนึ่งคนอ่ะ ไม่ต่ำกว่าหกสิบวิ
ได้เหรอ
ไม่ให้ต่ำกว่าหกสิบวิ
เอาโฟเอสมันหิว
การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
หอยเหม็นไม่เอาหอยเน่าไม่เอา
ทำนี้มันจะไว
เวลาจะกินต้องหอยดี
อุ้ยตกใจหมด
ๆจริงมันมีจริง
ตกใจเลยคิดว่านางยักษ์
หน้าเหมือนญาติ
หิวหอย
อุ้ยอ้อไปโอนี่หว่า
ก็ไม่ต้องการ
รีบส่งเลยยังไม่รู้เขาจะขอเพลงอะไร
ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรกัน
ก็คีย์บอร์ดไม่ได้คีย์บอร์ดไม่ได้
หิว
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
รอจนหอย